สวัสดีครับเพื่อนบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้มาชม พระพุทธเหนือพรหมบ้างนะครับ เป็นพระเหนือพรหม มีแบบมีขอบนะครับของหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับ น่าจะสร้างในประมาณสักปีประมาณ 2517 นะครับเพื่อนๆเท่าที่ผมศึกษาดูในข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยรุ่นแรกๆจะไม่มีขอบนะฮะตอนหลังๆเนี่ยก็จะมาเสริมขอบเพิ่มขึ้นมานะครับ เรียกว่า พระเหนือพรหมนะฮะอันนี้นะฮะก็คือเป็นพระพุทธเจ้านะ นั่งอยู่นะฮะ เนี่ยนะฮะ เหมือนกับตอนเสด็จไป โปรดพระพกาพรหมนะครับ ตามเรื่องที่เล่าเนี่ยก็คือ ท่านพกาพรหมเนี่ยท่านเป็นพรหมที่แบบมีฤทธิ์มากนะครับ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยพระพุทธองค์ท่านก็เลยไปโปรดนะเพื่อให้ จะได้ตรัสรู้ธรรมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีการเหมือนแข่งขันกันนะครับ โดยการผัดกันเล่นซ่อนหาอะไรประมาณนี้อาจจะเรียกว่าปางซ่อนหาก็ได้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยพระพุทธองค์ก็ หาท่านท้าวพกาพรหมก่อนให้ท่านไปซ่อนที่ไหนก็ได้นะครับซ่อนในทะเลเป็นเม็ดทรายบ้างเป็นนกเป็น อะไรหลายๆอย่างนะแปลงกายไปเรื่อยๆนะครับแต่พระพุทธองค์ก็หาเจอทุกครั้งนะครับ ก็เลยมาถึงที่พระพุทธองค์ต้องซ่อนบ้างนะครับ หลังจากที่พระองค์ซ่อนตัวเนี่ยก็กลายเป็นว่าท่านพระกาพรหมเนี่ยไม่สามารถจะหาพระพุทธองค์เจอนะครับ พอมาเฉลยสุดท้ายก็ปรากฏว่าพระพุทธองค์ท่านเนี่ยก็ เดินจงกรมอยู่บนศีรษะของท้าวพกาพรหมแค่นั้นเองนะครับท่านก็มองไปทั่วเลยแต่ไม่เคยมองมาที่บนข้างบนนะครับ ก็จะมีพระปางนี้อยู่ตามวัดต่างๆก็จะมีนะครับหรือเรียกว่าปางซ่อนหานะครับทีนี้เรามาถึงกับ องค์ที่ดีไซน์ของหลวงปู่ดู่วัดสแกเนี่ยนะครับก็คือว่า ท่านดีไซน์ เป็นพระนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยท่านจะมีสอนกรรมฐานอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วคนที่ไปนั่งกรรมฐานเนี่ยจะเกิดความกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะตามที่ฟังมา ท่านก็เลยมีกุศโลบายสร้างพระมาให้กำไว้นะครับเพื่อจะได้แบบ หยุดกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ และบางท่านก็บอกว่าท่านก็จะทำไว้แจกสำหรับคนที่มีวาระจิตถึงอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ท่านสร้างนะครับรุ่นแรกๆเนี่ยที่สร้างมานะครับข้างหลังก็จะยังไม่มีปั๊มตายางนะครับ ในปี17แต่หลังจากที่ หลวงปู่ท่านเสียไปตอน นั้นนะก็เลยมีการนำพระที่เหลือออกมาและปั๊มตายางแจกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อรุ่นที่ไม่มีขอบเนี่ยจะสร้างก่อนนะครับต่อมาก็พัฒนาจนมีขอบแบบนี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เนี่ย เพื่อนผมเล่าว่าเขาได้รับมาจากมือของหลวงตาลำไยราวๆสักปี 2540 นะครับก็ประมาณสักเกือบ30 ปีที่แล้วนะ ก็วันนี้เลยเอามาถ่ายแบ่งปันกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในตัวองค์พระนิดนะครับเดี๋ยวเวลาจะหมดซะก่อนนะครับ ยันนะรอบๆตรงนี้นะเท่าที่นับได้เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด9ตัวนะครับเนี่ยนะครับ1 2 3 4 5 6นะฮะ7 8 9นะครับ แล้วก็เนื้อองค์พระก็จะเป็นเหมือนกับ ผงพุทธคุณผสมปูนอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้จะมีเกล็ดเกล็ดเกล็ดเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราค่อยซูมดูกันอีกทีนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเวลาเราเทของเปียกๆนะครับเหมือนขนมเหมือนอะไรเงี้ยเพื่อนเห็นไหมฮะแล้วมันก็จะเป็นคราบแบบย่นย่นยับยับอย่างเงี้ยนะฮะอยู่ด้านหลังนะฮะ เพราะด้านหลังไม่ได้มีพิมพ์อะไรนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวลองซูมดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูจากตัวหน้าก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะจะเป็นเกล็ดเกล็ดเต็มไปหมดนะฮะ ที่เนื้อพระนะครับ เนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเห็นที่เป็นเกล็ดๆนะผมเปิดดูทางออนไลน์ก็ แบบเกล็ดๆก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับอันนี้ขึ้นทั้งองค์เลยนะครับ เนี่ยนะมีรอยปะทุแบบเหมือน มวลสารระเบิดหายไปด้วยนะครับน่าจะเป็นฟองอากาศนะตอนที่เทพระลงมานะฮะ นี่นะ นี่ครับหน้าของท้าวพกาพรหมนะครับ เนี่ยพระพุทธองค์ก็นั่งอยู่บนพระเศียรของท้าวพกาพรหมนะครับ เท่าที่ ดูมานะครับคือพระเนี่ยตอนแรกอ่ะไม่ได้มี กรอบนะฮะหลังจากนั้นพอสร้างก็เลยเหมือนกับดีไซน์กรอบแล้วมาแปะนะครับมันทำให้บางส่วนเนี่ยเราอาจจะเห็นรอยต่อของขอบนะครับอย่างตรงนี้เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆดู ตรงนี้นะครับจะมีเส้นที่ไม่ได้เป็นแบบต่อกันแบบนี้นะครับแต่จะเป็นเส้นตรงลงมาอย่างเงี้ยเหมือนขอบมันแค่มาต่อกันนะครับเนี่ยนะ เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ ก็ จะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นการเอาขอบมาเสริม ภายหลังนะครับ น่าจะเอาบล็อกเก่ามาแล้วก็มาเสริมขอบนะฮะ ทำมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเพื่อนๆก็ จะเป็นการเทแบบแล้วก็ปล่อยไว้นะครับ มวลสารก็จะเลยยับย่นย่นย่นเนี่ยครับ เห็นไหมยับยับย่นย่นแบบนี้นะ หนืดหนืดเหนอะเหนอะอย่างเงี้ยนะครับ เห็นนะเหมือนเป็นแผ่นฟิล์มที่ย่นย่นนะครับ ย่นย่นไปทั้งนี่อะไรครับเนี่ยนะครับย่นย่นย่นหมดเลยนะฮะ องค์นี้ก็ไม่มีตายางนะครับก็น่าจะอยู่ในช่วงยุคที่ หลวงปู่แจกช่วงแรกๆนะครับ เพราะว่าเพื่อนรับมาจาก หลวงตาลำไยอีกทีนะครับเมื่อปี 40 นะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ